มาดูเรื่องโควิด -19 กันหน่อยคุณผู้ชมนะฮะก็ยังอยู่ในกระแสนะยังต้องจับตามองอยู่อย่าเพิ่งไปปล่อยผ่านมานะโควิด -19 เมื่อวานนี้เนี่ยวันที่ 11 มีนาคมเนี่ยนะฮะอธิบดีกรมการแพทย์เนี่ยเขากล่าวถึงสถานการณ์โควิด -19 ในขณะนี้เนี่ยว่าบ้านเราส่วนใหญ่ก็เป็นสายพันธุ์โอมิครอนแล้วในขณะนี้แต่ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยอาการไม่ค่อยออกไม่มีอาการประมาณสัก 50% แต่ถามว่ามีอาการมีไหมมีเขาก็จำแนกเป็นว่ามีไข้นะอ่อนเพลียก็ประมาณสัก 30-40% แล้วก็เจ็บคอแล้วก็ไอเนี่ยก็ประมาณสัก 50% แล้วก็มีอาการถ่ายเหลวเนี่ยประมาณสัก 10% ทั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาการโควิดเนี่ยมันใกล้เคียงกับไข้หวัดเข้าไปแล้วแต่ช่วงนี้อาจจะต้องระวังกันหน่อยมันอาจจะมีโรคอื่นมาซึ่งมันใกล้เคียงกับโรคหวัดเนี่ยอย่างเช่นไข้เลือดออกเพราะไข้เลือดออกเนี่ยมันก็จะมีอาการไข้แล้วก็อ่อนเพลียได้เหมือนกันอย่างไรก็ตามเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าคุณสังเกตอาการตนเองเนี่ยว่าเป็นคล้ายๆไข้หวัดและแล้วก็มีอาการถ่ายเหลวและเบื้องต้นให้ตรวจ ATK ไปก่อนไม่ว่าคุณจะมีอาการอะไรก็แล้วแต่มีคล้ายไข้หวัดหรือคุณอาจจะถ่ายเหลวตรวจ ATK ไปก่อนเลยนะแต่ถ้าผลมันแสดงว่าเป็นลบเนี่ยอาจจะต้องสังเกตอาการตัวเองหน่อยประมาณสัก48ชั่วโมงถ้า48ชั่วโมงผ่านไปแล้วอาการคุณยังไม่ดีขึ้นเนี่ย ขอให้ไปโรงพยาบาลไปให้แพทย์ตรวจวินิจฉัยหน่อยเพราะอาการมันอาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้นะอาจจะเป็นไข้เลือดออกก็ได้คุณผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่เขาออกมาเตือนก็ถ้าใครมีอาการเหล่านี้ตามที่ผมบอกไปเนี่ย ก็ตรวจหน่อยรู้ไว้ก็ดีฮะเท่าทันสถานการณ์ขอบคุณครับ